สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะ มารีวิวการประกอบ ลิ้น CRF250 นะครับผมก็ได้ประกอบไปบางส่วนแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้น้องอธิบายต่อครับว่าประกอบยังไงมันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผมเพราะว่าน้องเป็นคนทำนะครับ มันก็ ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมแต่ อธิบายน้องจะอธิบายเข้าใจง่ายกว่านะครับผมโอเค
นี่ก็ เป็นลิ้น CRF250 นะครับเฮ้ยน้ำมันอะไร ก็ ดูจากขนาดก็ มันก็ใหญ่กว่าอยู่แล้ว อันนี้ก็คือลิ้นไอตัวแปลงแมป TPS เนี่ยก็คือใช้ด้วยกันได้เลยเพราะว่า รูปทรงที่ยึดน็อตอะไรเหมือนกันหมด มันต่างกันแค่รูด้านในแค่นั้นเอง มันใส่ด้วยกันได้ ตัวตั้งเดินเบาใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับต้องเป็นของมัน ของแต่งที่ใช้กับของมันเอง ส่วนตัวแปลงหัวฉีดนะครับมันจะเลี้ยวออกข้าง ก็เลยต้องตัดเขี้ยวออกไปนิดหนึ่ง แล้วก็เอาไอตัวปลั๊กหัวฉีดมาไว้ฝั่งนี้
เขี้ยว อ๋อเขี้ยวตรงนี้นะครับผมนี่เขี้ยวตรงนี้ผมให้ดู นี่เป็นเขี้ยวตัดเขี้ยวตรงนี้นะครับนะเห็นไหมครับเป็นเขี้ยวอยู่ หน้าเขี้ยวนะครับ
ส่วนสายคันเร่งก็ได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
สายคันเร่ง ก็ติดก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมสายคันเร่งก็ปกตินะครับ ก็ส่วนพวกชุดนี้ก็ ไม่ยากเหมือนกันนะครับก็เอามาประกอบ
แล้วก็รัดเข้าไปเลย
รัดเข้าไปเลยครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ
เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าไปนะครับแต่ เดี๋ยวค่อยรอดูตอนเสร็จ
ก็ประกอบเราก็ต้องติดกาวตรงนี้ด้วยเนาะ
ทากาวด้วย
นี่ตรงนี้นะครับเป็นทากาวครับต้อง
ทากับตัวนี้ด้วย
ทากับตัวนี้นะครับนี่ ทาไม่ให้น้ำมันไม่ให้อะไรมันรั่วนะครับ
ไม่ให้อากาศรั่ว
ไม่ให้อากาศมันรั่ว เดี๋ยวไปก็เดี๋ยวจะรอตอน ดูตอนประกอบเสร็จเลยนะครับผม โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยวจะให้ดูวิธีทากาวนะครับ นี่นะครับก็ทาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ใช้กาวตัวนี้นะครับผมกาวนี่ กาวทาปะเก็นนะครับผม นี่ครับก็มาทา
แล้วก็รอให้มันแห้งหน่อยหนึ่งก่อนแล้วค่อยประกอบ
นี่นะครับ รอให้มันแห้งนะครับเราค่อยประกอบ
แห้งหน่อยหนึ่งไม่ต้องแบบแห้งจนแบบ อะไร ให้มันแค่หนืดๆก็ประกอบเลย แต่นี่มันยังเหลวอยู่
ครับตอนนี้ก็กาวก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ก็วิธีใส่ก็ยกมาใส่เลยนะครับผมนี่ นะครับ แล้วก็ขันน็อตครับ เอาน็อต
ที่แรกว่าจะใส่แป้นหมุนด้วยแต่ว่า ขยับหม้อน้ำออกไปนิดนึงมันพ้นเลย
ตอนแรกว่าจะใส่แป้นหมุนนะครับน้องบอกว่าจะใส่แป้นหมุนแต่ว่า มันไม่ติดนะครับมันก็เลยไม่ต้องใส่ใช่ไหม
มันขยับหม้อน้ำได้
มันขยับหม้อน้ำได้ก็เลยไม่ต้องใส่เนี่ยมันขยับ มันหม้อน้ำตัวนี้มันขยับขึ้นลงได้นะ ขยับขึ้นลงนะครับมันเป็นน็อตตรงนี้
ทำเป็น
ขยับขึ้นลงได้ ครับ แล้วค่อยใส่น็อตไปนะครับ เนี่ยครับหยิบก็ใส่น็อตตรงนี้ก่อนนะครับใส่ทีละข้างนะครับแล้วก็ค่อยขัน นะครับก็ได้ประกอบ เสร็จนะครับก็เรากาวแห้งหน่อยนะครับก็สายน้ำมันนะครับนี่ สายน้ำมันเนี่ยน้ำมันมันก็จะเริ่มไล่มานะครับ
รั่วไหม
รั่วไม่รั่วหรอก นี่ครับเปิดสวิตช์ไปน้ำมันมัน ก็จะไล่มาอย่างเงี้ยครับผม นี่ครับเป็นสายน้ำมันนะครับตรงนี้ตัวหนึ่ง ก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับสายน้ำมัน นี่ครับหัวฉีดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับหัวฉีด ก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับแยกมา เนี่ยเวลาเปิดสวิตช์มันจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปิด เนี่ยครับ มี อันนี้ก็คือเป็นตัว regulate นะครับตัวเดิมนะครับก็ตั้งไว้ประมาณ3บาร์นะครับ นี่อันเปิดดูสิเนี่ยแน่นะครับมันก็จะดูดน้ำมันมาจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยครับ
อันนี้ปล่อยน้ำมันกลับ
อันนี้ปล่อยน้ำมันกลับถังนะครับอันนี้จะเป็นสายดูดอันนี้สายปล่อยกลับนะครับ นี่นะครับโอเค
เครื่อง
ติดเครื่องดูติดหรือเปล่า ลูกใหญ่เกินนะครับ สตาร์ทยาก อันนี้ก็คือตั้ง น้ำมันเนาะ ตัวนี้ตั้งน้ำมันเนี่ยตัวนี้ครับตั้งน้ำมัน
เดินเบา
เดินเบาว่ารอบพวกหมุนเดินเบาเดินเร็วอะไรธรรมดานะครับ